สวัสดีครับกิโก้ลิ Channel แรงเรียนรู้รายได้ออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดเพิ่มเติมผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับเว็บ Crowd1 เป็น EP ที่ 2 นะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครการซื้อแพ็กเกจแล้วก็การยืนยันตัวตนนะครับ ทั้งหมด 3 หัวข้อนะครับ ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการสมัครกันเลยดีกว่านะครับ ลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับ เพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์นะ มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ใส่ เป็นชื่อ ID ของเรา username ของเรา เราก็จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้เนาะ ส่วนตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นชื่อที่เป็น upline ของเรานะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อ ตรงนี้นะครับ ชื่อจริงนะ ต้องใส่ข้อมูลจริงเท่านั้นนะครับ ก็คือข้อมูลตาม เอกสารราชการของเรานะ ก็คือให้มันตรงตามบัตรนะครับ เพราะว่าจะมีการ ยืนยันตัวตนพร้อมกับเซลฟี่บัตรประชาชนเราด้วยนะครับ แล้วช่องนี้นะครับเราก็ใส่เป็นนามสกุลของเรานะครับ ที่อยู่นะครับก็กรอกไปเลยนะครับ ให้ตรงตามบัตรเนาะช่องนี้นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นรหัสไปรษณีย์นะเพื่อนๆก็ ใส่เข้าไปเลยครับ รหัสไปรษณีย์อะไรเนาะ นี่ก็เป็น จังหวัดนะครับ ใส่ไปเลยเนาะจังหวัดที่เพื่อนๆอยู่นะ เป็นภูมิลำเนาเดิมก็ได้นะ ก็ให้มันตรงตามบัตรนะครับ เวลาเขาตรวจสอบเขาจะได้ไม่งงแล้วก็ไม่ได้สับสนเนาะ และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นประเทศซึ่งเขาก็จะมีกรอกไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นอีเมลของเราเนาะเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ เราใช้อีเมลอะไรเนาะ เราเนี่ยก็เป็น password นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ ใส่ password ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ติ๊ก ช่องนี้นะครับ แล้วกด register ได้เลยนะครับ หลังจากนะครับมันก็จะมาสู่หน้าตาแบบนี้เนาะเขาก็จะให้เราเลือกแพ็คนะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 แพ็คนะครับ แพ็ค White Black Gold Titanium นะครับ ซึ่งราคาของแต่ละแพ็คเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ผลที่เราจะได้รับนะครับ มันก็จะให้ผลกำไรที่ แตกต่างกันเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเราจะมีมูลค่าของทรัพย์สินนะครับ ก็คือ 100 ยูโรนะ จนไปถึงแพ็คสุดท้ายก็คือ 3,500 ยูโรนะครับ รายได้มันก็จะแตกต่างนะครับ เลเวลที่จะให้มันก็ จะมี หลายอย่างเนาะแต่ในเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็เอาแพ็คไว้ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่ามันสามารถที่จะอัปเดตในภายหลังได้นะครับ ตามสถานการณ์นะ เราสมัครแพ็คไว้ในช่วงแรกใช่ไหมครับ พอเราเห็นว่ากิจการเราเติบโตขึ้นนะครับ เราก็ไปอัพแพ็คต่อ ซึ่งมันก็สามารถที่จะอัพได้ในส่วนของตรงนี้นะ เขาก็จะให้เราจ่ายส่วนต่างเฉยๆนะครับ ก็คือผมสมัครแพ็ค Black ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็จ่ายไปที่ 299 ยูโรใช่ไหมครับ ซึ่งแพ็คโกมันก็จะใช้เงินอยู่ที่ 799 ใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มเติมในส่วนที่ขาดไปนะ จากนั้นเพื่อนๆก็กด select เลยนะครับ เขาก็ให้เราชำระนะครับเป็น หลายอย่างเนาะวีซ่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับ หรือจะใช้ในส่วนของเงิน balance ที่เรามีอยู่ ในบัญชีของเราเนาะ ผมจะใช้เป็น Bitcoin นะครับ ตรงนี้นะ เราก็กด continue เลยนะครับ เขาก็จะแจ้งมานะครับว่ายอด Bitcoin ที่เราจะต้องชำระนะครับ ก็คือ เท่านี้นะ แล้วก็ที่อยู่ก็คือ ตรงนี้นะครับ เป็นที่อยู่กระเป๋าที่เราต้องโอนมานะครับ เวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ ต้องโอนภายในเวลาที่แจ้งนะตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ ตรงนี้ก็คือ 7 ชั่วโมง 30 นาทีนะ เพื่อนๆอาจจะสแกน QR code ในส่วนของ ตรงนี้ได้เลยครับ สแกนเข้ามาเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆใช้ Bitkub โอนเข้ามานะ อย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวมันจะยอดจะไม่พอกับตรงนี้นะครับ เพราะว่า Bitkub นี่คือเขาจะคิดค่าธรรมเนียม รวมกันเลยนะ ไม่ได้คิดแยกนะครับ เวลาเพื่อนๆไม่ได้บวกเข้าไป 20,000 ซาโตชิใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราส่งเงินเข้าไปไม่ครบ แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะซื้อแพ็คไว้ได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บ ที่อยู่นี้ไว้นะครับ เพื่อความผิดพลาด เราอาจจะได้โอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าหากเราโอนไปไม่ครบอะไรประมาณนี้เนาะ พอเราโอนไปนะครับ ก็เรียบร้อยเลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ สมัครแล้วยังไม่พร้อมที่จะโอนเนาะ เราก็กดมาอย่างนี้ก่อนแหละนะครับ กดมาหน้าตาอย่างนี้ก่อน ก็ไม่ต้องจ่าย นะครับ ก็คือ เราก็สามารถจะเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลย รายละเอียดมันก็จะมีปรากฏอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆจะทำการซื้อภายหลังนะครับ แล้วค่อยมาซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครไปแล้วนะ เขาก็จะมีกำหนดเวลาให้นะครับว่า เราจะต้องทำการซื้อแพ็คภายในกี่วัน ซึ่งทางเว็บไซต์เขาก็ได้กำหนดรูปแบบไว้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะต้องชำระเงินหรือว่าซื้อแพ็คนะครับ ภายใน 9 วัน 17 ชั่วโมง ประมาณ 10 วันนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการ ซื้อแพ็คก็คือทำการลงทุน ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ไม่ทำการลงทุนเขาก็จะเอา ชื่อของเพื่อนๆออกจากระบบ ก็จะ ไม่มี ให้นะ เราก็พอมีเวลานะครับ ที่จะรวบรวมแล้วก็เก็บเงินไว้นะครับ ประมาณ 10 วันเนาะตรงนี้นะ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะสะสมเงินนะ แล้วค่อยมาลงทุนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ พร้อมที่จะลงทุนก็สามารถที่จะลงทุนได้เลยนะครับ ผมได้ทำการ ถอนออกไปแล้วเนาะในส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูที่ตัว withdraw Bitcoin นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรายการที่ผมถอนออกไปนะก็คือ 37 ยูโรเนาะผมเพิ่งสมัครไปเมื่อวานเนาะแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ 37 ยูโรเนาะ แต่เขาไม่ได้จ่ายให้เราทันทีนะครับ รู้สึกว่าจะจ่ายภายใน 2-3 วันนี่แหละนะครับ อันนี้คือผมทำการถอนไปวันที่ 13 ใช่ไหม ตอนช่วงเวลา 3 นาฬิกานะครับ ถ้าหากจะเข้ามาจริงๆก็คือภายในวันที่ 16 นะ ผมถึงจะได้รับเงินตัวนี้เนาะ เขาก็มีให้เราถอนได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการลงทุนแล้วเนาะ แล้วเราก็มาทำ KYC นะครับ อันนี้คือผมทำ KYC ไว้แล้วเนาะ ก็ให้เข้ามาที่ตัว Upload KYC ตัวนี้นะครับ ถ้าหากเราไม่ทำ KYC นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะ ถอนเงินได้ อันนี้คือผมทำแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีช่องให้ทำอีกเนาะ เขาก็จะบอกว่า Approve แล้วนะครับ ในส่วนของ KYC ผมสามารถที่จะถอนได้เลยนะครับ ถ้าหากมียอด balance เกิดขึ้นมาในส่วนของบัญชีของผมเนี่ย ผมก็ทำการถอนได้เลย เพื่อนๆ ก็อย่าลืมที่ทำ KYC นะครับ ยอด balance นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะถอนได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ KYC นะครับ เพื่อนๆ ก็เข้ามาที่ Account เนาะ แล้วก็มาที่ Upload KYC มันก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้เราทั้งหมด 3 ช่องเนาะ ช่องแรกนะครับ ก็จะเป็นเซลฟี่ถ่ายรูปเราครับ กับบัตรประชาชน เพื่อนๆก็ถือบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับเรานะ แล้วก็เอามาแนบ เลือกไฟล์แล้วก็แนบไฟล์เสร็จนี้ แล้วก็ทำการกดอัปโหลด ตรงนี้เลย ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มาทำการเลือก ในการแนบบัตรของเราเนาะ มันก็จะมีให้เราใช้พาสปอร์ตหรือว่า ใบขับขี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ผมก็จะมากดใช้เป็นบัตรประชาชนคือตรงนี้เนาะ เพื่อนกดเลย มีอะไรก็กดนะ เพื่อนๆมีพาสปอร์ต เพื่อนๆก็กดพาสปอร์ต เพื่อนๆมีใบขับขี่ก็กดใบขับขี่ตรงนี้นะครับ แล้วทำการกดเลือก ภาพนะครับ ก็คือเป็นภาพด้านหน้าของบัตรประชาชนนะที่เราถ่ายมาแล้วนะครับ เราก็เลือกภาพใส่ไปเลย หลังจากที่เราเลือกภาพใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดอัปโหลดเลยนะครับ แล้วเราก็มาใส่ภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ ก็คือภาพหลังบัตรประชาชนของเรานะครับ เพื่อนๆก็เลือกแล้วก็แนบภาพไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดอัปโหลด มันจะไม่มีคำสั่งให้เรากด อะไรอีกทีนึงนะครับ ไม่มีเลยนะ ก็คือ เพื่อนๆกดอัปโหลดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วนะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะ ถูก ถูก ถูกตรงนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ และเพื่อนๆก็รอทางเว็บไซต์นะครับ อนุมัติอีกทีหนึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็จะทำการเสร็จสิ้น ในการ ยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาสมัคร แต่ว่ายังไม่ได้ทำการซื้อแพ็คนะครับ จะไม่สามารถที่จะ ยืนยันตัวตนได้ ถ้าเพื่อนๆทำการซื้อแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ถึงจะทำการ ยืนยันตัวตนได้นะครับ อันนี้คือให้เข้าใจในส่วนของ ตรงนี้กันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการสมัคร วิธีการซื้อแพ็ค แล้วก็วิธีการ ยืนยันตัวตนนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะมา สร้างอนาคตนะครับกับ เว็บไซต์ Crowd1 ได้นะครับ ใน EP ที่ 1 ผมก็ได้ กล่าวถึง รายได้นะครับ เพียงแค่ 2 ข้อนะ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะครับ ผมจะมาพูดในส่วนของรายได้อื่นๆเนาะซึ่งรายได้เพียงแค่ 2 ข้อนะครับ เพื่อนๆยังไม่ต้องทำอะไรนะ เพื่อนๆที่แนะนำเพื่อนไม่เก่ง หาใครไม่ได้นะครับ ระบบเขาก็มีการจัดสรรรายได้ให้เราเพียงแค่เรามาสมัครก่อนนะ รายได้ในส่วนของทั่วโลกนะครับ มันก็จะ รวมมาเป็นรายได้ของในส่วนของหุ้นของเราตรงนี้เนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของรายได้ทีม ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะมาอยู่ร่วมทีมกับช่อง Kick Off Wallet Channel ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมี downline ให้เพื่อนๆต่อให้เพื่อนๆเอง ในโอกาสถัดไปเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดพิจารณาก่อนการตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปการแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นโอกาสเป็นแนวทางเป็นช่องทางให้เพื่อนๆได้มีการสร้างรายได้มากขึ้นกว่าเดิม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ